ครับนี่ดูพานโอมาแล้วครับ
มามั่งครับมามั่งโอ้ไซส์มินิครับ
นี่ดูครับตัวมากเลยมาก นี่
โอ้วันนี้เป็นวันของเขาจริงเลยเฮ้ย
โอ้โหตัวใหญ่ครับตัวนี้
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วย นี่
มาแล้วครับมาแล้วมีตัว
ตัวเขามีตัว ตัวเขามีตัวตัวใหญ่ด้วย
นี่
โอ้ย
วันนี้มาแค่3 คนนะครับ พานโอ นู่นครับ แล้วก็มา กับแม่บ้านนะครับอยู่ด้านหลังนู่นครับ กำลัง ตกปลาอยู่เลยนะครับ โอเคนะครับก็ตอนนี้ก็มาสักพักหนึ่งละ แต่เรามาลุ้นมาชมกันว่า จะได้ปลาสักเท่าไหร่ ไปครับไปลุ้นไปชมกัน
ว่าไงครับพานวันนี้
ยังไม่ติด
ทีเดียวเลย
ตัวใหญ่ด้วย แต่ไม่ติด ทำไม มาแล้วครับมาแล้ว มาครับมาดูกัน นี่ นี่ครับ มาแล้ว ได้แล้วครับตัวแรก เด็ดเลย นี่นะครับ ไซส์ ใช้ได้เลย ครับ กลืนด้วย มา ลุ้นกันต่อ โอ้โห เหยื่อหมด มาแล้วครับมาอีกหนึ่งตัว ไม่รู้ปลาอะไร มาแล้วครับโอ้โห มาแล้วมาแล้ว โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ นี่นะครับ โอ้โห ขนาดใช้ได้เลยครับใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นี่เลยครับ หางกิวครับหางกิว ตัวนี้ไซส์ใหญ่มาก ใช้ได้เลย ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ
ปฏิสพันธ์หมองเปิดหัวแล้วจบยาวๆเลยนะ
มาแล้วครับมาอีกตัวแล้วมาแล้ว
ไม่มีอะไรกินเลย มาอีกแล้วครับ
มาครับ โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ ใหญ่มากใหญ่มาก นี่
โอ้วันนี้เป็นวันของเขาจริงเลยเฮ้ย
โอ้โหตัวใหญ่ครับตัวนี้
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วย เอ้ย
โอ้ยลุดลุดลุด
วันของเขาจริงๆ
นี่นะครับ ไหลมาเรื่อยๆแล้ว หางกิวครับหางกิวไปครับไปชมกันต่อ ครับนี่ดูพานโอมาแล้วครับ
มามั่งครับมามั่งโอ้ไซส์มินิครับไซส์มินิ
นี่ดูครับตัวของผมที่ได้ก่อนหน้านี้
โอ้โหไซส์มินิเลย
โอ้โห ดูขนาดนะครับผิดกันของผมใหญ่ฝานะครับ
<laughs>
ที่ตัวเล็กลงย่อมๆลงมานิดนึง
ระวังหลังดีๆเลยแต่
วันนี้ก็มากับพานโอแล้วก็นู่นนะครับ มากับพี่ครับแม่บ้านนู่น วันนี้มากัน3 คน พานอีก2 คนไม่ได้มานะครับวันนี้
คิวพัน
ติดธุระ มาครับแต่เรามาลุ้นชมกันต่อ มาแล้วครับมาแล้ว
แล้วครับมาแล้วดูกันใกล้ๆซูมเข้ามาใกล้ๆเลยครับ
มาครับมาดูไกลๆเลยครับมา นี่ มาแล้วครับดูเล่นสายเลยนี่ครับ
สวยด้วยสวยด้วย
นี่
ใสสวยใสสวยเอ้า
โอ้ เล่นนานไปหน่อยนะครับหลุด
<laughs>
จบเลย มาเอาใหม่แก้มือใหม่
เอาใหม่
ถ้ายกก็ยกเลยนะครับอย่าหาทำแบบนี้โอ้ อันนี้เล่นสายนานไปหน่อยจนหลุด มาเริ่มใหม่ มาครับ
เฮ้ยตัวใหญ่
แก่มือครับเมื่อกี้
ตัวโตตัวโตมาอย่าหาทำเหมือนเดิม
อย่าทำยกเลยครับไม่ไหว
<laughs> ยกเลยครับยกเลย
เมื่อกี้เดี๋ยวหลุดฮะนี่
ใส่เท่ากันเลย
มาครับใส่สวยอยู่ เข้าครับ ได้เลย
เท่ากันด้วย
ดูไซส์เท่ากันนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปชมกันต่อ ไป
เหลือไปเหลือ
แต่ไอเดียบตามมาไม่ทันอ่ะฟาดกอดเสียงหัวครับ
ปลาเล็กตอด เหยื่อหมด
มันมีไอเบนไหมแถวนี้ ไม่สัญญา ที่จะมีสมองว่าที่แรกลายเจ็บอยู่คนเดียวทั้งที่จะตาย ไม่โดนสักปลา
ปลาเล็กตอด
เอ้ยไม่กินอยู่นี่ไปหางดำๆเนี่ย
มา
หนึ่ง สอง
เดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
มาลุ้นกัน คันไหนจะ
ไหนเนี่ย
โดนปลาก่อนกัน มาแล้วมาแล้ว
เอาอะไรวะ เร็วเกิน
โอ้ยไม่ติดไม่ติด
เยอะ เฮ้ยมันเข้าฝูงอย่างนี้
ไม่ อยากไม่ติด
โดนอะไรไล่อ่ะ
ปลา โอ้ยน้ำกัดตอด
มาเป็นจักรเทียนแข่งกันนะครับ
นะ
โอ้ยกไกลด้วยรอบนี้ ผมไปมั่งครับ ได้
มาแล้วมาแล้ว
เอา
โดนละโดนละ
เอาดิเอาดิ
โอ้ ยังไม่ติดอีกแล้ว มันกัดไม่ติดอะ
ดูมันกัดไม่ติดก็ไม่พอนะ
เอาเหยื่อไปด้วย
กัดหายเลย ทำไมสายเบ็ดยัน ตัวนี้ เนี่ยตะเคียนตรงนี้เยอะ ตีเบ็ดลงไปดึงเบ็ดกลับมามันวิ่งตามกันแผงเลย หลังกิ่วล้วน ตลอดนี้ล่ะ
มาครับแก้มือแก้มือมาแล้วครับ นี่
โอ้โหตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ดูกันชัดๆเลยครับนี่ โอ้หลุดพอดีเลย
โอ้ย โดนเลยโดนเลย
โดนเลย
โดนแซงเลย
<laughs>
กลางหัวครับ ไม่กิน แต่ไล่ อะไรวะ ตัวดำอ่ะ
เก๋าเปล่า เก๋าเปล่า
วิ่งสดตรงนี้เลย
เฮ้ยโอ้ติดอะไรเนี่ย
นี่ไง
มาแล้วครับมาแล้วมีตัว
มีตัวก็มีตัว มีตัวก็มีตัวตัวใหญ่ด้วย
นี่
โอ้ยอะไรเนาะ
ไม่พลาดครับไม่พลาด เด็ดอีกแล้ว
วันนี้คือวันของเขา
ใส่ขนาดนะครับนี่ ดูนะครับโอ้โห ใส่สวยๆนะครับ ไปครับ
ผมว่าแล้วไงครับ
ไปชมกันต่อ
เสียงดังปึ๊กทีเดียว เรียบร้อย
นี่ก็ตกมาสักพักใหญ่แล้ว นี่นะครับ ปลาที่เราได้ก็นี่นะครับอยู่ในกล่องโฟมแล้ว นี่ ไซส์ดูขนาดนะครับ ได้ไปหลายตัวอยู่วันนี้ ได้แล้วครับกับข้าว เยอะอยู่นะครับ ก็ อันนี้ก็ ผมกับแม่บ้านก็ขอตัวกลับแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
ไปครับ ลาแล้วครับผม ขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อน ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับผม